Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแพนจะมาทำอาหารนะคะ อยู่บ้านก็เลยวันนี้มาทำอาหารให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมนูที่แพนจะมาทำนะคะ คือผัดกะเพราใส่ดอกกระหล่ำนะคะ คือไม่ธรรมดาไม่ใช่กะเพราธรรมดานะจ๊ะคือใส่ดอกกระหล่ำลงไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เห็นแล้วแล้วก็ลองไปทำตามกันได้นะคะ คืออร่อยแพนชอบมากสำหรับคนที่ชอบกินดอกกระหล่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาใส่ดูก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ทานออกมาแล้วคืออร่อยมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแพนจะทำยังไงนะคะ แล้วก็ใส่อะไรลงไปบ้าง ก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ สิ่งแรกคือดอกกระหล่ำที่แพนหั่นเอาไว้นะคะ นี่ล้างน้ำเรียบร้อย แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นกระเทียมพริก แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือใบกะเพรานะคะ แล้วก็หมูนะจ๊ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตั้งแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่น้ำมันกันเลยนะจ๊ะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะเพื่อนๆพอดีว่าขากล้องแพนลืมมาลงมานะจ๊ะ ก็ต่อไปเลยนะคะ ไปนะคะ เราก็จะเอา พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลยจ้า ผัดให้หอมๆเลยนะจ๊ะ หมู ใส่ลงไปเลยจ้า นี่นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ดอกกระหล่ำลงไปเลยค่ะ เพราะว่าดอกกระหล่ำมันสุกยากนั่นเองนะคะแพนก็จะใส่ลงไปเลย หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ที่หลังก็ได้เพื่อให้มันกรอบนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ผัดเลยจ้า ไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยจ้า นี่จ้ะเดี๋ยวลงไป ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ซอสซีอิ๊วขาวนั่นเองนะจ๊ะเหยาะลงไปเลยจ้ะ ต่อไปนะคะ ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ รสดีนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ขั้นต่อไปนะคะซีอิ๊วดำนะคะเหยาะลงไปนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวเนาะ ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผัดให้เข้ากันจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า กล้องสั่นหน่อยนะคะ เพื่อนๆวันนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือเราก็ตักใส่จานได้เลยจ้า นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาผัดกะเพราดอกกระหล่ำนะคะของเรานะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหม นี่นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ นี่จ้า นี่นะคะ หน้าตาผัดกะเพราของเรานะคะ คือหอมมากนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวแพนจะไปรับประทานนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองทำดูนะคะ ผัดกะเพราใส่ดอกกระหล่ำดูนะคะ ก็ลองไปชิมกันดูเนาะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนติดใจนะคะ ถ้าเกิดคนไหนไปทำแล้ว แล้วก็มาบอกกันได้นะคะ ว่าไปทำแล้วเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมนะคะ ก็วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ แพนจะพยายามกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเรื่อยๆนะคะ จะพยายามนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ครั้งต่อไปแพนจะมาทำอะไรนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ อยากให้แพนปรับปรุง คลิปอะไรต่างๆของแพนนะคะ อยากให้แพนปรับปรุงตรงไหนแนะนำกันมาได้เลยนะคะ แพนจะได้ปรับปรุงในช่องของแพนนะคะ พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้แพนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย